สวัสดีทุกคนวันนี้น้ำเพชรจะมาเก็บข้าวหรือกู้ข้าวจ้าทริป๊อบเลียโอ้ยเอาครบเลยน้ำเพชรเนี่ยจ้าเมื่อยแหงตัวนี้แดดเลยโอ้แดดเลยตัวนี้แดดแหงจ้าเดี๋ยวข้าว เก็บเรื่อยๆเก็บเลยกับหาไปพูดนะทุกคนค่ะไปประสาเราเขาเอินอะไรเล้ว,ออเ,ลลว,ลวเก็บเลยกับไปอันไปปะอยู่ลานนะทุกคนประสาจำเพาะเขาเอ,อินลานไปประสาจรเจ้าบงโมว่าเอินเนี่ยไรเก็บไปเรื่อยๆเด็ดเลย นี่เก็บเดียเอามาใส่เอามาใส่กระตานี่คือกระตาของน้ำเพชรนะถ้าเท่าลิดก,กเต็บนึงเมื่อยเนาะคืกระตาวะช้างอันนี้มันเมเนกระตาแล้วเด้อ มันคือก็ชอบเบืนนะ่อน่ะดูเกียร ได้ไมเท่าริบดูนะ่และเรนมีกำลังจะหาบเลยด้วยทุกคนมาหาบเซน้ำเพชรเมาหาบเซน้ำเพชรเนี่จ้าจมว่นบึ่ดจ้ะเคเด้อไมมี้องชักหม้ออู้ีเด่นปอู้ย 見る方とはい、準備。で、はい。これ。もっと、あげ。うん。ちょっと、まだ。て。<simitation> <simitation> <simitation> เดี๋ยวมาเลยจ้าใกล้จะหมดแล้ว <Okay. S 1> ได้ไเ,เก็บนี่ตุยได้ก็ิแล้วอ๋อิได้อดแล้วทุคนี่คือลานของนำเผ็รเองจ้าจะได้ประมาณนี้แ้ะทุกคนเลยค่ะจะเก็บมือนี้เนาะ <laughs> เกะกระดืกเกะกระดืก5หนอนๆๆบักเก็บกินเลยมาเก็บหน่อยนี่เก็บดอกเผาะเลยไปนี่เผาะเลยจ้าหนอนๆนะหนอน ออโอมขาวอหอนแล้วหอแล้วเมยหอนแล้วหนึ่งคุค้มไต่ของนไห